สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะแปลแบบพวกกิฟต์นะคะและนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ ชาวธาตุน้ำประกอบไปด้วย ราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ ช่องของเราแบ่งออกเป็น 3 สถานะนะคะ หัวข้อคนโสดค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ตามมาด้วยคนมีคู่นั่นเองเนาะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ ผู้ติดตามเก่าใหม่ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Channel มนุษย์ยิปซีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในหัวข้อของคนโสดกันก่อนนะว่า ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง คนโสดนะกิ๊บบอกเลยว่า คุณอะพลังงานแบบยังไม่ move on ยังอยู่ในเวของความรู้สึกแบบยังอยากอยู่คนเดียว ยังรู้สึกโทษตัวเอง ยังอยากจะพักใจนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ยังอยู่ในเวที่คุณจะต้องนะคะ พักจิตพักใจต่อให้มีใครนะคะ วนๆเวียนๆกลับเข้ามาหาคุณนะ คุณก็รู้สึกว่า เอ้ยยังไงดีล่ะ คงแบบขอพิจารณาดูก่อนเพราะกิ๊บบอกเลยว่าคนที่กลับมายังเป็นคนที่ดีต่อใจคุณมากๆ ชาวราศีธาตุน้ำทั้งหลาย ความสัมพันธ์เก่าๆของคุณนะคะไพ่ขึ้นเดทนะ เดทหมายถึงคนที่จบไปแล้วคือชัดเจนจริงๆ เขากลับมาถามว่าดีไหม คุณก็ยังรู้สึกยัง move on ไม่ได้ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังรอคอยอยู่ แต่พอเขากลับมาแล้วนะคะ มันกลับกลายเป็นเหมือนแบบ จะพูดยังไงดี คุณก็ไม่มั่นใจในตัวเขาเลย ต่อให้ลึกๆก็ยังอยากมีกันและกันอยู่นะคะ เอาเป็นว่ากิฟจะอยากจะเชียร์คนใหม่ๆมากๆเลย แต่ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ ชาวราศีธาตุน้ำยังคงนะคะ ไม่ปล่อยวางนะ จากความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะว่า คนใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ยดีไหมกิฟบอกเลยว่าดี สายเปย์ด้วยนะคะ เขาจะเข้ามาแบบจู่โจมคุณเลย แต่ถามว่าคุณน่ะทำอะไรไหม คุณไม่กระโตกกระตากแล้วก็ไม่สนใจเลยค่ะ ไม่ใยดีนะ อะไรใดๆกับความรักเลยนะคะ <laughs> คือเศร้ามาก คือมีคนที่แบบทั้งเพียบพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินครอบครัวชีวิตฐานะสถานภาพทุกๆอย่างคือดี อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ แต่ไม่เอาจ้ะ ไม่ work จ้ะ ไม่ ฉันยังไม่อยากที่จะไปไหนจ้ะ <laughs> ยังขอจมนะคะ จมปลักกับคนเก่าๆ แล้วถ้าสมมุติว่ากิฟมาขยายล่ะ คนเก่าๆที่วนๆเวียนๆกลับมาหาคุณนะคะ คนโสด คนที่คุณยังไม่ move on จากเขาเป็นยังไง มันก็ยากนะคะที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์ เหมือนเดิมเนาะแต่ดูเหมือนแล้วคุณก็ยังอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุยกับเขาอยู่ เอาเป็นว่าชาวธาตุน้ำถ้า move on ไม่ได้ไม่ต้องฝืนตัวเองนะคะไปต่อไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะ แต่ ชีวิตของคุณอะจะอยู่แบบนี้ไปอีกนานไหมอันนี้คงต้องถามตัวเองนะแต่อยากให้กำลังใจมากกว่าคือเข้าใจเนาะคนที่รู้สึกว่า ยังคงติดค้าง อะไรกันอยู่นะคะก็ พลังงานคนใหม่นะคะสรุปง่ายๆเลยของชาวธาตุน้ำนะคะยังไม่ได้มีนะคะโมเมนต์นะหวานซึ้งกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะวนลูปจมปลัก ทุกระทมนะคะกับคนเก่าๆ <laughs> ได้แบบชัดเจนมากๆเห็นปะล่ะกลับมาก็ยังไม่ได้ดีต่อใจหรือว่ายังรู้สึกว่ายังไม่ได้แบบ ตอบโจทย์ตอบอะไรคุณเลยแต่มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนเก่าๆ connection ของคุณแบบแน่นอนนะคะมี plan ที่จะไปกินแบบไปเที่ยวคาเฟ่อะไรเล็กๆน้อยๆออกต่างจังหวัดด้วยกันคือตลกอ่ะมันมี moment แบบนี้เข้ามาแบบบางทีคุณก็แปลกใจว่า มันกลับกลายเป็นเหมือนอยู่ดีๆก็ไปเที่ยวด้วยกันเฉยเลยแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนี่คือพลังงานอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนิดนึงเนาะดูจากความสัมพันธ์นะคะไพ่พลังงาน9ใบ เดือนนี้เป็นของคุณนะคือ10เหรียญนะคะ10เหรียญรู้สึกเหมือนมันเต็มอ่ะมันเต็มเปี่ยมนะคะไปด้วยความรู้สึกรักความรู้สึกดีความรู้สึกที่แบบ แนบแน่นแน่นแฟ้นคำมั่นสัญญาการทำถูก จารีตประเพณีการพบเจอครอบครัวของแต่ละฝ่ายมันดีมากนะคะ ไพ่พลังงานอย่างเดียวนะอันนี้คือพลังงานในด้านดีของชาวธาตุน้ำอดีตที่ผ่านมา คิดรู้สึกว่าคุณและเขานะคะก็ยังคงมีคำว่าเพื่อนค้ำคออยู่คนรู้จักพี่น้องก็ยังคงเป็นอยู่แบบนั้นนะคะความสัมพันธ์มีแนวโน้มเนาะชัดเจนได้ค่อนข้างยากแบบยากมากๆบางคู่บางท่านมีปัญหาในเรื่องของ long distance นะคะก็คือรักระยะไกล เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันมีระยะห่างแล้วเขาก็ ห่างไปเรื่อยๆหรือไม่คุณอาจจะท้อนะคะแล้วทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ค่อยๆถอยออกไปเรื่อยๆ ความสัมพันธ์คุณอะ พยายามแล้วนะคะพยายามจนต้องกลับมารักตัวเองแล้วนะคะไพ่ขึ้นสี่เหรียญเลยทุ่มเททุกๆอย่างแต่ดูเหมือนและความสัมพันธ์ยังไม่ได้พัฒนาแล้วก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่จะเติบโตไปไหนเลยนะคะช่วงนี้ก็เก็บทุกๆอย่างนะคะที่เป็นอยู่ณตอนนี้เนาะมาคิดมากมาฟุ้งซ่านเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็ค่อนข้างใช้ความคิดเยอะพอสมควรนะว่ามันจะดีไหมว่ามันจะโอเคไหมว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกกันหน่อยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ กิฟรู้สึกว่าคุณก็จะพยายามนะคะ ที่จะ balance ความสัมพันธ์ให้มันอยู่แบบนี้ไปก่อนนั่นแหละ อาศัยในเรื่องของการพูดคุยให้มากขึ้น แสดงเนาะ แสดงวิสัยทัศน์นะคะ หรือว่าออกไปเที่ยวออกเดินทางอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันมากขึ้น กิฟอะรู้สึกว่าคุณพยายามเข้าหาเขานะ คุณพยายามเปิดใจนะคะ มองเขาในโลกมองเขาในแง่ที่ดีมากขึ้นนะคะ เปิดโลกนะคะ มองโลกของเขา มองโลกของเรามากขึ้น คือคุณอะเป็นคนที่ balance ดีมากนะคะ เป็นคนน้ำนิ่งแล้วก็ไหลลึก บางทีอะรู้สึกทุกอย่างเลย แต่พูดไม่ได้สักอย่างเลยนะคะ อยู่ใน way ที่เก็บนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยจนบางทีแล้วคุณก็ ค่อนข้างเศร้าแล้วก็ซึมแบบลึกมากๆ จนคนแบบภายนอกอาจจะมองไม่ออกก็ได้นะคะว่าคุณน่ะกำลังเศร้าอยู่หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจอยู่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในการ take action นะ สถานะความสัมพันธ์ของคุณค่ะ การ take action ของคุณมาดูซิ ไพ่ขึ้น8ดาบ ดาบเยอะมากเลยนะคะ หรือไม่บางคู่บางท่านได้ดีลอยู่กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ มีในเรื่องของการเดินทางมาพบมาเจอกันนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นการเดินทางที่ ไม่ค่อยสบายใจนะอาจจะมีในเรื่องของการนัดนะคะ ไปเที่ยวไปกินข้าวเข้าสังคมอย่างที่บอกเหมือน10เหรียญอะอาจจะนัดแบบนั้นก็ได้ แต่ดูเหมือนนะคะว่า อาจจะมีในเรื่องของความไม่สบายใจนะคะ เกิดขึ้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไร แต่ กิฟรู้สึกว่าคุณอาจจะควบคุมสถานการณ์ แล้วก็ควบคุมความรู้สึกของคุณได้ดีก็ได้ เอาเป็นว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดนิดนึงนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ปฏิกิริยาหรือว่าความคิดของเขาบ้างนะ ความรู้สึกนึกคิดนะคะของเขาTemperance 7ดาบ เด็กเหรียญ เดท ไพ่ฝั่งเขา แลดูแบบหม่นเหมือนกันนะคะ กิฟรู้สึกว่าเขาอะพยายามนะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ได้พยายามแบบเต็มที่ขนาดนั้น ในใจเขายังคงมีแผลนะ แผลเป็นยังคงไม่ได้ สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกเหล่านั้นได้นะคะ เอาเป็นว่า ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ก็ นิ่งๆนะคะ เป็นคนซับซ้อนเข้าใจยากได้เหมือนกัน ให้ระมัดระวังในเรื่องของการชักปลั๊กความสัมพันธ์ก็คือการจบแบบงงๆเหมือนกันนะ เก็บรู้สึกว่าเขาอะนิ่งขึ้น เดือนนี้เป็นเดือนที่ toxic นะคะสำหรับ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้คือ การกระทำของเขาอะค่ะ อะไรบางอย่างมันบอกว่า อยากที่จะโฮนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ไว้ก่อน ยังไม่ได้อยากที่จะ รีบพัฒนาอะไรไปไหนเนาะ เหมือนคุณก็สังเกตเขาออก และเขาก็สังเกตคุณออกก็เลยแบบ ไม่ต้องพูดอะ แค่มองตาก็รู้นะคะว่า เราต้องการอะไร จากณ เวลานี้เนาะ ระยะเวลามันค่อนข้างพิสูจน์นะคะว่าเขาเป็นคนยังไง แล้วก็พิสูจน์ว่าคุณอะ ทนแล้วก็ รับสภาพกับความสัมพันธ์ได้มากแค่ไหน เอาเป็นว่ากิ๊บเป็นกำลังใจให้เนาะ ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มีแนวโน้มที่จะโฮแล้วก็นิ่งกันไว้ก่อน เหมือนก็คือเชิงกันไว้ก่อนนะคะ ก็ยังไม่ได้มีใครปล่อยกันไปนะจากความสัมพันธ์เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในสถานะคนโสดค่ะ มาค่ะ สถานะความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะ สิ่งที่ไพ่นะคะได้บอกกับคุณ โอ้โห คือแบบเปิดไพ่มาแบบยังแบบรู้สึกว่า เฟรช มากนะคะ สดชื่นมาก สดใสมากนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณยึดมั่น ยึดแน่น แล้วก็เหนี่ยวกันไว้ด้วยแบบ พลังงานของรักแท้ที่แท้จริงนะคะ ต่อให้มีช่วงระยะเวลาที่ยากลำบากนะคะ คุณก็ผ่านกันมาได้แบบ สตรอง มากๆ คุณเป็นผู้หญิงที่ สตรอง คุณเป็นผู้ชายที่อดทน คุณเป็นคนที่ทำ ทุกๆอย่างนะคะ เพื่อครอบครัว เพื่อคนที่คุณรักอย่างแท้จริง โอ้โห แบบ จะเปิดทำไมเนี่ย <laughs> มันดีอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในเดือนนี้กันบ้างนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ในสถานะความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้าง คุณรู้สึกยังไงกับคนรักของคุณนะคะ อยากมีลูกหรือเปล่า บางคู่บางท่านอยากมีลูกนะ มีโอกาสได้มีตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ในเดือนนี้ กิบว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก แล้วก็คิดเยอะพอสมควรก็ได้เหมือนกันนะคะ ให้เพลาๆในเรื่องของความคิดละกัน ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลนะ การ take action เป็นไง แม่เจ้า กิบว่าคุณจะท้องหรือเปล่า หรือว่าคุณอยากมีเบบีอะ เดือนนี้อาจจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีข่าวดีนะคะ ช่วงนี้มีพลังงานลึกลับ แล้วก็ความไม่พออกพอใจแฝงเข้ามา แต่ว่ามันเป็นอะไรที่สามารถพูดคุยแล้วก็เคลียร์กันได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่นิ่ง ไม่ค่อยที่จะแบบ เข้าใจความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่ก็ได้ คนที่คุณน่ะรักเขามากๆอยู่นะคะ ความสัมพันธ์หลายๆอย่างจะกระจ่างแล้วก็จะดีขึ้นได้นะคะ ด้วยการพูดการคุยเนาะ แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังแลดูเป็นคนที่แบบชิลกับทุกอย่างเฉยกับทุกสิ่งอะไรแบบเนี้ย แต่พลังงานความรักนะคะที่เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนค่อนข้างดีมากๆเลย อะไรที่ดูเหมือนจะไม่ดีแต่สุดท้ายมันคือมันกลับกลายเป็นดีจริงๆนะคะ เรามาดูความรู้สึกนะคะบางอย่างนะที่แฝงเข้ามานะคะในด้านของคู่ของคุณนะ เก็บรู้สึกว่าเขาเหนื่อยอะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นคนที่คิดมากเป็นคนที่ท้อแล้วก็ถอดใจอะไรได้ดีมากๆ พลังงานด้านของคุณนะคะมีนกรกฎพิจิกคือพลังงานด้านที่ดีมากๆบวกมากๆ ช่วงนี้สตรองหน่อยนะคะ เพราะว่ากิฟรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะแล้วก็คิดลบมากๆในเดือนพฤศจิกายน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาหาสาเหตุนะ บางคู่บางท่านให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความขี้หึงเช็คโทรศัพท์ นะคะ หรือแบบยังไงอะมันแลดูเยอะเกินไปนะคะสำหรับความสัมพันธ์ ที่เขารู้สึกอึดอัดเอาอย่างนี้ดีกว่า คิดรู้สึกว่าเขาน่าจะอึดอัดนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์บางอย่าง อยากอิสระอยากเป็นตัวเองนะคะอยากค่อยๆเป็นค่อยๆไป เขาว่ารักคุณนะเป็นครอบครัวกับเขาอะเขาก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆกิ๊บว่าเขาว่าติดเป็นคนที่คิดมากเป็นคนที่ฟุ้งซ่าน เขาว่าจริงจังกับคุณไหมกิ๊บบอกเลยดูจากสถานภาพไพ่ดีมากนะคะไม่มีแนวโน้มที่จะเป็นอื่นไม่ได้มีแนวโน้มในเรื่องของคนอื่นแต่ต้องระมัดระวังความเจ้าเสน่ห์ความกรุ้มกริ่มความนิ่งๆหรือวาจาอะไรของเขาด้วยเพราะรู้สึกว่าเขาก็แลดูเป็นคนที่ ทีเล่นทีจริงให้ระมัดระวังนะคะการขี้เล่นของเขาอาจจะชักชวนนะคะคนอื่นนะเข้ามาอยู่เพิ่มในความสัมพันธ์ได้เหมือนกันกิ๊บฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับชาวราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกขอให้เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่ดีที่น่ารักของคุณนะคะสำหรับวันนี้กิ๊บคงต้องไปก่อนบ๊ายบายค่ะ